ธุรกิจบริการถ้ามีการจ่ายเงินเดือนกรรมการรายเดือนแล้ว หากแต่ละการให้บริการสามารถจ่ายค่าจ้างให้กรรมการเพื่อเป็นจ๊อบๆได้ไหมคะ การพิจารณานิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันในการกรอกแบบ Disclosure Form เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนผู้ถือหุ้นในเดือนธันวาทำให้สัดส่วนธันวาน้อยกว่า 50 จะต้องนำมากรอกใน Disclosure Form ไหม ธุรกิจบริการถ้ามีการจ่ายเงินเดือนกรรมการรายเดือนแล้ว หากแต่ละการให้บริการสามารถจ่ายค่าจ้างให้กรรมการเพื่อเป็นจ๊อบๆได้ไหมคะ ได้ครับ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร นะแต่ว่าต้องทำรายงานการประชุมมีความสมเหตุสมผลในการจ้างไหม นะครับจ่ายเงินเดือนก็เงินเดือนไปนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเหมือนพนักงานขายเนี่ยเรามีเงินเดือนประจำให้แล้ว แต่เวลาขายบ้านยังมีค่าคอมต่างหาก กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องมีความสมเหตุสมผลนะครับ เป็นประโยชน์เพื่อกิจการจริงๆนะ การพิจารณานิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันในการกรอกแบบ Disclosure Form เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนผู้ถือหุ้นในเดือนธันวาทำให้สัดส่วนธันวาน้อยกว่า 50 จะต้องนำมากรอกใน Disclosure Form ไหมนะครับ ต้องนะครับ ถ้าในช่วงปีนั้นเข้าเงื่อนไขก็ยังต้องทำนะครับ เคยไลฟ์ไว้นะครับ ฝากคุณหน่อยไปดูเพิ่มเติม